สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับพี่ป้านาอาเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้เนาะป้าอ้อยก็จะมาแบ่งปันบอนซี่ นี่บอนซี่ก็จะมีวันนี้ก็จะมีราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาท นะหนึ่งร้อยสามสิบบาทกับแปดสิบบาทนะจ๊ะอ่าพี่ป้านาอาคนไหนสนใจก็สามารถ โทรหรือ add ไลน์หาป้าอ้อยได้นะจ๊ะ มาเริ่มจากกระถางที่หนึ่งกระถางที่หนึ่งอันนี้คือ เบญจกายหน้าแดง ยักษ์เบญจกายหน้าแดงนี่กระถางนี้ อันนี้เป็นไม้มีหัวนะจ๊ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนี่ เบญจกายหน้าแดง วันนี้เราจะมาขายกันที่ซ่องราคาเท่านั้น หนึ่งร้อยสามสิบบาทนี้นะจ๊ะเบญจกายหน้าแดงนี้เนาะ เบญจกายหน้าแดงก็จะหายากกว่าเบญจกายปกติ ประมาณนั้น อึ๊บ อันนี้แววมะยุรา แววมายุรานี่ มีแม่แล้วก็มีลูกด้วย มีแม่แล้วก็มีลูก อันนี้ อ่าซองต้นนี้ปอยข้อที่แปดสิบบาท นี่ แววมายุราเห็นปะจ๊ะ ชัดสวย ไม่ต้องกังวล แปดสิบบาท ต่อไปโอ้ยโอ้ย อันนี้หนุมานขัดสมาธิ ขัดสมาธิ อันนี้มีสามต้นเลยนะจ๊ะ มีหนึ่งมีสองมีสามสามต้นนี่ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบบาท ขัดสมาธินะ ไม่ใช่อมพระพานะจ๊ะ อันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบบาท นี่หนุมานขัดสมาธิ อันเนี้ยมีลูกด้วย นี่ มีแม่ มีแม่ มีลูก หนึ่งร้อยสามสิบจ้ะ เอาไปเลี้ยงเถอะหนุมานอะยังสวย อันนี้ยักษ์วิรุณจำบัง อันนี้ยักษ์วิรุณจำบัง วิรุณจำบังนี่ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไม้มีหัวนะจ๊ะ ไม้โตแล้วเนาะ วิรุณจำบัง ต้นสุดท้ายแล้วนะ ไม่มีแล้วเพาะที่เหลือจะไว้ทำพันธุ์แล้วนะจ๊ะ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ข้อพิเศษ จะข้อพิเศษอยู่ซ่องต้นนี่แหละ นี่ยักษ์วิรุณจำบังพอแก่แล้วเขาจะกลายเป็นซี่ข้าวนะจ๊ะ เป็นบอนใบยาว แต่ใช้เวลาแหละ บอกได้เลยว่าใช้เวลา ยาวนาน ถ้าจะดูความสวยก็ต้องรอยุบแล้วโผล่ไหม <laughs> ต่อไปหนุมานหักด้านนี่หักด้าน หักด้านต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะหักด้านนี่ ไม้มีหัวนะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลย ใบใหญ่เบ้อเร่อไม่ต้องกังวลนี่ให้เทียบกับมือ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทและสูงมาก หักด้าน ต่อไป อันนี้มีนามว่าเจ้าพลักษ์ดิษราช ดึงก่อน ใบเก้าอ่ะดึงทิ้งไปเลย มันจะได้แตกใบใหม่ ช่วงนี้บอนอยู่นอกตู้มันก็จะซี่ไม่ค่อยสวยนะจ๊ะ เจ้าพลักษ์ดิษราชมีซ่องต้นจะในหนึ่งกระถางซ่องต้นในหนึ่งกระถางอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนี่ เจ้าพลักษ์บอนเก้านะจ๊ะสวยด้วย กับที่สวย อ้อยเลอะเลี้ยง เลี้ยงแล้วออกใบไหม้มาแล้วนะใบเก้าไม่มีละ ต่อไปอันนี้ไอยเลส ไอยเลสนี่ก็เป็นบอนสวย เป็นบอนซี่ด้านด้านบอนเก้านะจ๊ะไม่ใช่บอนไหม้นะนี่ป้าอ้อยเคยเอามาค่ายอยู่ ต้นแม่ก็สวยมาก อันนี้มีแม่และลูกแล้ว อันนี้ข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทไอยเลส ขาดให้ อึบอึบอึบ ไอยเลส แรกหนึ่ง ต่อไป อันนี้จะเป็นกระถางละแปดสิบบาทเนาะ แปดสิบบาท ทุกกระถางเลยเดี๋ยวเก็บปากกาก่อน ให้มันเลียดไปเลยเออยังไม่เก็บเมื่อจะมีอยู่ต้นหนึ่งแปดสิบไม่ได้ อันนี้นาลายอวตาร นาลายอวตารแปดสิบบาท มีซ่องต้น ไม้มีหัวนะจ๊ะ แต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่แปดสิบบาท อันเนี้ย อันเนี้ยป้าอ้อยไม่มั่นใจเลย แต่อ๋อแต่อ่าเท้าไก่ซ่อน อันนี้เท้าไก่ซ่อนซ่องต้น นี่ซ่องต้นนี่ไก่ซ่อน อันนี้ ไข่บาท แปดสิบบาทจะเท้าไก่ซ่อนซ่องต้น มีซ่องต้นแปดสิบบาท กัดซี่สวยแล้วเนาะ อันนี้ลูกไม้ ลูกไม้ป้าอ้อย นี่แปดสิบบาท มันจะเป็นบอนด่างนะจ๊ะ นี่ ด่างเรื่องด่าง ด่างเรื่องด่างแดง แปดสิบบาท อันนี้ท้าจีน มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางท้าจีน แปดสิบบาท นี่ท้าจีน แปดสิบบาท ใครอยากได้ก็เอามา ต่อไปพรมฤาษีพรมฤาษีนี่ สวยๆแบบนี้ แปดสิบบาท พรมฤาษี ต่อไป อันนี้ล่วงลาสเน่ห้า นี่ล่วงลาสเน่ห้า แปดสิบบาท ไม้มีหัวนะจ๊ะ ไม่ได้ทิ้งผ้านะ ต่อไป อันนี้ เส้าสั้นกำแพง นี่ มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางเส้าสั้นกำแพง แปดสิบบาท ต้นนี้นายมั่นปืนยาวมีซ่องต้นพึ่งโพ นายมั่นปืนยาวอันนี้มีซ่องหัวเลยนี่กัดซี่แล้วอันเนี้ยป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะนายมั่น นายมั่นมันเออนั่นแหละ มันเป็นบอนเก้าที่ มันกัดซี่ยาก มัน มันหายาก นายมั่นปืนยาวบอนเก้า แต่สวยบอกได้เลย ต่อไป ธิดาทศกัณฐ์นี่ใบไม้เริ่มออกแล้วออกจะมาแดงปลายเขี้ยวนะจ๊ะธิดาทศกัณฐ์จะมีหูใต้ใบ อันนี้ป้าอ้อยข้อที่อ่าแปดสิบบาท ธิดาทศกัณฐ์ ต่อไปอันนี้ อ่านชื่อก่อน รัตนพลรัตนพลเป็นบอนกระดูกนะจ๊ะบอนโชว์กระดูกพอแก้แล้วกระดูกเขาจะชัดเจนนะจ๊ะอันนี้แปดสิบบาทรัตนพล แปดสิบบาท ต่อไป ห้องโยกนี่ ห้องโยก ซ่องต้นนี่มีซ่องต้นห้องโยกอันนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะห้องโยก เพราะว่า นั่นแหละมันไม่มีแล้วมันหมดแล้วนะจ๊ะ หนึ่งร้อยบาทห้องโยก หนึ่งร้อยห้องโยกซ่องต้น ต่อไป ง้าวกวนอูนี่ ง้าวกวนอูนี่ง้าวกวนอูก็สวยๆแบบนี้ข้อที่หนึ่งร้อยบาทจะง้าวกวนอูนี่เนาะ สวยๆแบบนี้หนึ่งร้อยบาท เพชรมณฑล อันนี้เพชรมณฑล เพชรมณฑลนี่ป้าอ้อยข้อที่แปดสิบบาทหมายแยกนอกนะจ๊ะบอนเก้า พอแก้แล้วจะสวยมากใบสีแดงเปรต อันนี้ชินนะบัญชรอันนี้ชินผ้าป้าอ้อยป่าวะ ชินผ้าหรืออยู่พึ่งโพน่าจะเป็นชินผ้ามั้ง ชินนะบัญชรนี่ของป้าอ้อยนี่ เดี๋ยวดูก็มันมีราคาหรือเปล่าอ๋อไม่มีชินผ้าป้าอ้อยแปดสิบบาท มันจะได้มาซ่องต้นนะชินนะบัญชรเนี่ย อ๋อผ้าหกได้ซ่อง แปดสิบบาทชินนะบัญชรนี่แปดสิบบาท ชินผ้านะจ๊ะชินนะบัญชร ต่อไปวังทอง วังทองอันนี้มีซ่องต้นอันนี้ก็เมื่อเป็นชินผ้าของป้าอ้อยนะผ้ามานานแล้วแหละ แปดสิบบาทชินผ้า และต้นสุดท้าย อินทระลังสั้น มีทั้งแม่ทั้งลูก สุวรรณภูมิหรืออิน อ๋อ อินทระลังสั้น หนึ่งร้อยบาท อินทระลังสั้นเนี่ย เพราะว่าเป็นบอนเก้าเนาะ อยู่ตับประตู ประตูอินทระลังสั้น เอาละจ๊ะ วันนี้ ป้าอ้อยก็มีบอนซี่สวยๆ มาแบ่งปันพี่ป้านาอาประมาณนี้นะจ๊ะ ใครคนไหนสนใจก็สามารถโทรหรือแอดไลน์ เดี๋ยวก็ป้าอ้อยขอเก็บอุปกรณ์ก่อน ปึ๊บ นี่ ใครที่สนใจป้าอ้อยก็ สนใจบอนซี่ป้าอ้อยก็สามารถโทรหรือแอดไลน์ห้าป้าอ้อยได้เลยนะจ๊ะ ตามเบอร์ที่อยู่หน้าปก ขยับก่อน ป้าอ้อยก็ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะ จะปีใหม่แล้วเนาะยังไงก็ใครที่จะกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ ขับรถอย่างปลอดภัยเนาะ เออระระวังนะจ๊ะ ค่อยๆขับ ค่อยๆกลับ ขอให้ถึงบ้านปลอดภัยทุกคน วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอเจ็บ เอ้ยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า